สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันนี้วันที่สามนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ เก็บของเตรียมของให้กลับเป็นสภาพเดิม เก็บของแล้วนะคะ ฮะไอริส เหมือนตาตาตูนนี่วะเอา ปลากระสัก ตักผ้าปูที่นอนสันเองเตรียมตัวกลับแล้วนะคะ นะ มาแบบใด ก็ต้องกลับคืนแบบนั้น ต้องทำความสะอาดคืนนะคะ เอลิส ยังไม่ไปกับมาม่ากับป๊าป๊าเหรอ โอเคอยู่บ้านรอใช่ไหม ก็อยากไปตลาดน้ำค่ะอยากเบิ่งการ์ตูนอยู่บ้าน ป๊าป๊าป๊ามาไปสองคนนะถ้างั้นน่ะ จุ๊บ โอ้ยกันละ
Et papa? Makanan papa?
ฮะ
Makanan papa ne?
ไปกอดป๊าป๊านะ เนาะ ที ก็ดุกกระติก ไปกอดป๊าป๊าเร็วๆมันจะสายแล้ว มันห่อน
Tout à l'heure. Hein? ไปเลยไว้
สิไปหรือบ่ไป ไปด้วยเหรอ
บ่ไป
บ่ไปก็ไปเบิ้งการ์ตูนอะไร
Pas hein, ma chérie, je peux pas te porter, hein.
ยอมอยู่แล้วจ้ะ <laughs> ตึดวิท ไปจากทุกคน ไปตลาดกันสองเถา <laughs> เออเยอะๆเด็กๆอยากดูทีวี อยากเบิ่งการ์ตูน คิดฮอดการ์ตูนหลายจ้ะเรียกว่าอยากไปตลาดนำ นะป๊าป๊า พา
Ouais, mais c'est bien.
พาเลาะหลาย
Comme il y a beaucoup de monde.
คนหลายบ่
Ouais. Comme il y a beaucoup de monde, c'est simple. Sans les enfants, on pourra aller plus vite.
อ่ะ คนหลาย ไปแต่พอกับแม่กัน ได้แล้ว ขนาดจักรยานจนบ่มีหนหมองสิจอดเนาะมีที่ว่างหนึ่งที่ ฮะค่ะ
Hein?
จักรยาน จอดเต็มเลย ขนาดจักรยานนี่นี่ รถก็ไม่มีหมองจอดจ้ะ คนหลายแฮง
เตา เตาเตา
ฮะ
เตาไล่ไหล
โอ้คนหลายแฮงค่ะทุกคน จะเป็นลม คนหลายแฮง โอ้ หลายแถหลายวาคน มีทุกซอกทุกซอยจ้ะ มันก็ใส่นี่หลายแท้ ลง ย่างจนต่ำกัน คนหลายแฮงค่ะทุกคน คือกันกับตลาดบ้านเฮาล่ะ มาคนละไม้เสื้อผ้าหน้าแพรแต่ว่าของคนหลายหลาย นะ นางเหยียบกันส้นกันไปอยู่โอ้ บ่ไหวบ่ไหว ไปจ้ะ เราจะออกกันไปแล้วนะคะคนหลายแฮง ออกไม่ได้แล้วค่ะทุกคน คนหลายแฮงฮะป๊าป๊า
แล้วก็ฮ้อน
ฮ้อนก็ฮ้อน
เต่าลายลาย
มีแต่ผู้เฒ่า เบียดกันย่างกันโยละละไปไปออกเลย ย่างซอยเดียวหนึ่งออกมาเลยบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมีตลาดมีตลาดอยู่อีกหมด
ตลาดอยู่บ้านเฮาก็มี <laughs> ย่างต่ำกันพะตะพืดตะพืออยู่จ้ะ
A few moments later.
เอาไปเอามาแม่เปลี่ยนใจแล้วจ้ะพาเด็กๆอยู่ต่อนะคะ หนึ่งสัปดาห์ ป๊าป๊าก็ถามว่าอยากอยู่ต่อบ่ แม่ย่าก็ว่าอีแค่ฉันสิอยู่ต่อก็พากันบ่มีปัญหา แม่แม่ก็ว่าทันได้เล่นน้ำทะเลอยู่ก็เลยว่า พาเด็กน้อยอยู่ต่อจักอาทิตย์หนึ่งมันอยู่มามาอยู่แค่สามมื้อหนึ่งน้ำทะเลก็ได้ไปเล่นเทื่อเดียว อันสระว่ายน้ำก็ได้ไปเล่นเทื่อเดียวก็เลยพาเด็กๆอยู่ต่อ ฮะเอลิสดีใจไหม ฮะ ถูกใจผู้ใด เอลิสเฮือพริกไทย เล่นน้ำจนเขียวพุ่นแล้วบัดนี้ หืม สนใจเบิ่งแต่การ์ตูน นี่จะป๊าป๊านะคะจะกลับบ้าน กินข้าวเที่ยงกันค่ะ เอลิสได้อะไร ฮะ
Ouh là là,
มาหาหวาน
comment on dit?
เพื่อนพ่อปู่แม่ย่า
Merci beaucoup.
เพิ่นค้นขนมให้คุณ
Merci.
Merci.
ฮะ
Et tu feras, et tu seras gentil, tu feras pas trop de bruit, ok?
อู้ ล่ะล่ะ ได้อะไรไหน
Élise, on se fera un coucou là-bas, hein, comme ça.
Un coucou dans le jardin? Oui.
Tu me feras coucou comme ça?
D'accord, quand tu seras dans le jardin. D'accord?
Oui.
Tu nous feras un petit coucou?
Ouais,
Oui?
โอ้ย
c'est l'heure de la sieste, je crois.
<laughs>
ถึงเวลาที่ป๊าป๊าต้องกลับแล้วนะคะ โอ้ป๊าป๊าลากกระเป๋าออกมาแล้วนะเอลิสเอลิสจะกลับบ้านกับป๊าป๊าไหม ฮะเนาะ เป็นเราเป็นเด็กดีนะ ฮะเป็นเด็กดีไหม ไป ย่างน้ำกดป๊าป๊าใช่ไหม โอ้ยทานอย่างน้ำผุด
Non. Pas mon téléphone.
อ๋อ ลืมโทรศัพท์ เอดิทมานี่ มาลาถาม เอ๊ะ ยังล่ะ ใช่ล่ะกูไปแล้วเด้อ เอดิทอยู่ไหนเอดิทอยู่ไหน อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า มาเบิ่งกันจ้าสามแม่ลูกที่อยู่กันสิกินหัวกันซ้ำใด ฮะบ่มีป๊ะป๋านี่ <laughs> ไอริส มาทำแม่ พาเอาหน่อยไปทิ้งกับครูเบนหน่อย เอาขยะ
C'est moi, c'est moi qui m'en vais. Toi, tu restes là.
ไปไหน
Viens là.
เอา
Attention, il y a des voitures. Viens là.
เอลิดเวียงละ ไปกอดป๊ะป๊า กอดป๊ะป๊าเร็ว
Tu vas me manquer? Oh, tu vas me manquer. Toi aussi, tu vas me manquer.
โอ้ย กินฮอดหลาย
Oui. Tu, tu vas être sage avec maman? Dis devant la caméra, oui.
Oui.
เด็กดีบ่
เป็นเด็กดีไหม อยู่กับมาม่าเป็นเด็กดีไหม
Oui.
เชื่อฟัง มาม่าไหม
Allez, vo- allez jouer à la piscine, faire attention.
โอเค
Le quatorze, tu vas voir le feu d'artifice.
โอเค
D'accord? Ok?
อือหือ
Allez.
พี่ไทยเดย์
T'as aussi, hein, เป็นเด็กดี hein?
จ้า
Il va aller à la plage, après il va aller chez les dentistes.
D'accord. Allez, ça va. À bientôt, ma chérie.
Oui, j'aime bien.
Oui, à bientôt. Allez.
ขับรถปลอดภัยนะคะป๊าป๊า
Mmh, mmh.
ระวังระวังนะคะ
มาจุ๊บนะ Mmh.
อย่าชอบป๊าป๊าเลยนะ อืม
Franchement, ça
Bonne route.
Tiens, câlin maman, hein. Non, câlin maman, donne la main à Pitaï.
Ah, faut juste faire attention.
อือฮึ
Voilà, ça quand je
โอ้ย ป๊าป๊าไปแล้วป๊าป๊าจะกลับบ้านแล้ว นี่คิดถึงไหม ไม่คิดถึงป๊าป๊านะ นี่อย่าร้องไห้นะ ร้องไห้ไหม ร้องไห้เหรอ นี่คือใคร โอ้ ยังมาผีอีกพระเจ้ายัง ป๊าป๊าจะไปแล้วป๊าป๊าจะไปแล้ว
Oui, mon amour. D'accord. Attends, hein.
โหนนะ Tu parles par là? บ๊ายบายป๊าป๊า มือจุบจุบ
Bye bye.
ป๊าป๊าไปเที่ยวบ๊ายบาย
Ouais.
เช่าจังเลยไม่มีป๊าป๊า ดีดีใจเฮ้ยเสียใจเอลิส เดี๋ยวป๊าป๊าไปทำงานเดี๋ยวป๊าป๊าก็มานะ โอเคไหม วันพุธเดี๋ยวป๊าป๊าก็มารับค่ะ ไปจ้ะกลับห้องเรา นี่จะนอนกลางวันเหรอ นอนกลางวันก่อนนะ
J'adore celui-là.
โอเค นอนกลางวันก่อนนะคะแล้วค่อยไปเล่นน้ำนะ ไปค่ะพาเด็กๆไปเล่นน้ำกันนะคะ
Non, c'est un
หลังจากที่นอนตื่นขึ้น
Non, ça,
นอนเว้นตื่น นอนเว้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเล่นน้ำจ้ะ สี่โมงแรงห้าโมงแรง โอ้นี่สนุกไหม ฮะ ไอ้นี่ชิมน้ำเหรอ ฮะ ชิมน้ำบ่แซ่บบ่ ว่านะ
Tu veux la balle bleue? Tiens.
Merci.
De rien. C'est qui qui m'a donné ma balle bleue?
ไปเลยอย่าไปพุ่นลอยไปฟังพุ่นดู ลอยไปตรงนู้นลอยไปตรงนู้นหน่อย
A few moments later.
เอลิสหนาวเหรอ พอแล้วเหรอ พอแล้วนะ พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่นะ โอเคไหม กินข้าวแลงกันจ้าสามแม่ลูก ฮะเอลิสกินข้าวกับอะไร ไข่ ไข่ดาวนะ ผัดผักแล้วก็ไส้กรอกตั้งแต่ตอนเที่ยง อร่อยไหม
อร่อย
สามคนแม่ลูกนะ กินตามมีตามเกิดค่ะ ไม่มีอะไร กินแบบจืดๆไปก่อน เมื่อบานค่อยกินเผ็ดๆ ไม่มีพริก ทานข้าวกันจ้า คืนแรกของพวกเราสามคนค่ะ แม่ลูก นอน นอนคืนแรกสามคนแม่ลูก โอลาลา โอลาลา คิดถึงป๊าป๊าไหม
คิดถึงมากมากเลย
เอลิคิดถึงป๊าป๊าไหม อุ้ย เราต้องอยู่ให้ได้นะคะ สามคนแม่ลูกหนึ่งอาทิตย์ วันอังคารป๊าป๊าจึงจะมาหาเด้อค่ะ คลิปนี้พวกเราก็ขอตัวนอนกันนะจ้า ไปพ้อกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye. <laughs>